สวัสดีครับเอ่อวันนี้แม่ผมจะมาทำ ขนม butter cake กับหม้อทอดไร้น้ำมันใช่ไหมครับแม่
จ้า เตรียมของไว้เสร็จแล้วลูกดู
อ่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวแม่แนะนำหน่อยแม่
อันนี้ก็มีนี่
อืม
มีตัวช่วย
ตัวช่วย
butter cake แป้งสำเร็จรูป
อืมอิมพีเรียน
แล้วก็ใส่ ใส่แป้งไปถุงหนึ่งในถุงนี้มีสองแป้งสองห่อ
อืม
ใส่เนยร้อยกรัม
อืม
ไข่ ไข่ร้อยยี่สิบกรัม ถ้าเบอร์สองเนี่ย เราก็จะใช้สามใบ ถ้าเบอร์ใหญ่หน่อยเราก็ใช้แค่สองใบ
อืม
แล้วก็เนยหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็น้ำห้าสิบกรัม
อืม อืม อืม
แล้วก็ใส่รวมไปเลย
อืมอันนี้เราไม่ได้ค่ะ
นี่ไงนะ
อืม โอเคอันนี้เราไม่ได้โฆษณาให้ให้ให้เขานะไม่มีอะไรกันแต่คือเราใช้จริง
เออ เราใช้จริงๆ เราใช้ เวลาทำขนมให้ลูกๆกิน
ๆอืม
ก็ไม่ต้องไปไหนไกล เราก็
อืม
ซื้อมาไว้ติดบ้าน
อ่าแกะออกมาเลยอืม
แกะมาเลย
นี่หนึ่งถุงทำได้เยอะไหมแม่
หนึ่งถุงเนี่ยทำได้ สอง สองกล่องเนี่ย
อ๋อสองกล่องนี้อ่าอันนี้แม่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 ทานเลย
แม่ทาเนยไว้แล้ว
อืมทานเลยไปแล้ว
กล่องเนี่ยขนาดสี่ห้าเจ็ดหนึ่ง
อืม
แป้งนี้ก็ไอ้นั้นไว้แล้วนะ มันจะร่อนไม่ค่อยออก
อืม
ไม่ต้องร่อนนะนะ เอาอย่างนี้เลย
อ่าโอเค ใส่แป้ง
ใส่แป้ง ใส่แป้ง ติดน้ำ คนแป้งให้มันแตกตัวหน่อย
อืม อันนี้แม่แนะนำหน่อยได้ไหมว่าใช้เนยของอะไรอ่ะ
ใช้แม่ใช้เนยอิมพีเรียลเหมือนกัน เนยจืดนะลูก
อืม อ๋อใช้เนย
ใช้เนยจืดนะลูก
อืม
ถ้าเนยเค็มอ่ะ มันขนมมันก็จะออกเค็มๆไปหน่อย
อืม
ต้องใช้เนยจืดนะ
อืม
ใช้ไข่ เบอร์นะ เบอร์สองก็เอาไปสาม สามฟองเลย
อืม
ถ้าเบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์ก็สองฟอง
อืม
แต่อันนี้เนยหนึ่งร้อย เนยหนึ่งร้อยกรัม
อืม
เหลือแค่นี้พอดีแม่จะใส่ไปหมดเลย
อืม
เนยนิ่มนะเอาให้มันนิ่มแล้วก็
อืม
ไม่ต้องละลายนะ
ต้องยีให้เข้ากันใช่ไหม
เอาให้มันนิ่ม ถ้ามันละลายเข้ากันแป้งมันจะได้ไม่ฟุ้ง <laughs> ถ้าตีเลยมันจะฟุ้ง
อืม
ตีแป้งให้ฟู ง่ายๆได้กินขนมอร่อย
อืม
ไข่ลงไป เอาไข่สดๆหน่อยถ้าไข่ไม่สดแล้วมันจะไม่อร่อย มีกลิ่นคาว
อืม อืม ไอ้แป้งทำ
เมื่อกี้
butter cake นี่มีแต่ยี่ห้ออิมพีเรียลเหรอแม่ที่แม่ใช้ประจำ
ถ้าใช้อิมพีเรียลประจำเลย
อืม
รสชาติมัน
อืม
ถูกใจ
อืมถ้าในอนาคตอิมพีเรียลมาเห็นก็เข้าโฆษณาได้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมแม่ถึงต้องใส่แว่นดำ ก็พอดี แม่ก็ไปผ่าต้อมาซึ่งตอนนี้ก็ใกล้ วันพรุ่งวันพรุ่งนี้ก็ใกล้ไป เป็นวันที่แม่จะได้ เอ่อถอดถอดแว่นดำแล้วแหละแต่อันเนี้ยคือ เราก็ทำกันอย่างระมัดระวังไม่ให้มีฝุ่นมีอะไรนะ อืม
ถ้าใครไม่ใส่น้ำใส่นมก็ได้นะเป็นนมเค้ก
อืม แป้งเริ่มเนียนแล้ว อ่ะเสร็จแล้วเหรอแม่
เสร็จแล้ว เราดูนะเนี่ย
อืม
ข้นขนาดนี้พอ
อืม
เนี่ย
ให้ได้ประมาณนี้
ให้ได้ประมาณนี้
อืม โอเคแล้วเราทำอะไรต่อแม่
ก็ตีให้ฟูสักหน่อยไล่ไล่อากาศ
อ่าอันนี้เดี๋ยวแม่จะทำอะไรนะครับแม่
คนไล่ฟองอากาศให้ ให้ให้ไม่ให้มีผงแป้งอยู่
อืม อืม
ขนาดนี้กำลังดี
อืม
แค่นี้เราก็ได้ขนมอร่อยแล้ว
อืม อัน
คนหน่อย
อันนี้ก็พร้อมอบแล้วใช่ไหม
ใช่
อืม
เดี๋ยวแม่เปิด
อืมเตาอบเรานะฮะอันนี้
เปิดเตา ใช้ไฟ ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
สามสิบนาที
อืม
แต่สามสิบนาทีเราคอยดู ไม่ให้มันแห้งเกิน นี้เราจะ วอร์มเตาโดยห้านาที
อืม
โอเค ที่จริงวอร์มนานหน่อยก็ได้
แต่ให้วอร์มเตาหลักๆแล้วประมาณกี่นาที
ห้านาทีสิบนาทีก็ได้ให้เตามันร้อนไว้แล้วเราก็เอาขนมใส่ลงไป
อืม โอเค มันจำเป็นต้องใส่ท่วมไหมแม่หรือยังไง
ฮะ อะไร
แป้งเนี่ย
ทำไม
ต้องใส่ท่วม
ไม่ท่วมไม่ท่วมมาใส่ท่วมแล้วมันก็ล้นมา
ไม่ท่วม อ๋อ
ใส่ ประมาณเกินครึ่งหน่อยนะ
เกินครึ่งหน่อยนึง
มันจะพอดีเลยอะ สำหรับสองอัน
อืม คือหนึ่งถุงสามารถทำได้สองถาดเลย
ถ้าถาดนึงถ้ากล่องหนึ่งมีสองถุงก็ทำได้สี่ถาด
อืม กวาดเกลี้ยงเลยนะครับ
ต้องให้เกลี้ยง ของแพง
ถ้าใครมีหม้อทอดไร้น้ำมันนี่ก็ทำกินกันได้ง่ายๆเลย อืม โอเคตอนนี้เราก็รอให้ หม้อทอด วอร์มเสร็จใช่ไหมแม่
เดี๋ยวเรา เขียงเขียง ไล่ เราจะใส่เตาแล้วเนาะวางเตาได้
อืม โอเค
พอแล้ว อีกน้อยหน่อย
เอาออกมาหน่อยระวังร้อนนะแม่ ระวังมือนะแม่นะ อืม อืม
โอเค
โอเค
สามสิบนาที
อีกสามสิบนาทีเราค่อยมาดูกัน
โอเค สุกแล้ว
โอเคแม่เปิดเลยครับ
มาดู butter cake เราเลย
อื
ว้า
ม
ว เป็นไงล่ะทุกคน
หอมมาก อืมอยากให้กลิ่นเข้าไปในกล้องจังเลย โอเคครับเสร็จแล้ว
แล้วเอาออกกันนะ
อืมระวังร้อนนะแม่
ร้อนอ่ะ
<laughs> ก็นึกว่าแม่ไม่กลัวร้อนเลย
มีเหล็ก
อืม
ที่เป็นกระทะเหล็ก ว้าว
อืม
เสร็จแล้วทุกคน ถ้าใครชอบดูเนาะมันง่ายๆทำให้ลูกให้หลานกินอยู่ในบ้านเราไม่ต้องออกไปไหนไกล ทำง่ายๆอร่อยมาก
อืม แค่เรามีหม้อทอดไร้น้ำมันนะแม่เนอะ
มีหม้อทอด อย่างเดียว
แล้วก็
ถ้าใครมีเตาอบก็มีหม้อทอดถ้าใครมี ไม่มีหม้อทอดก็เตาอบโอ้
อืม โอเค
ทำแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วขนมของอร่อยอร่อยนะ
ใช่เลยโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราแม่ลูกด้วยนะครับ
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ